มากู เอานี่ ลูน่าวิลูกซองลูน่าวิช็อตกันเฮ้ยไม่ลูน่า พายุวายุวิช็อตกันเนี่ย เทมเพสวิช็อตกันไอ้สัส ไอ้ยังโคตรเหมือนออลลี่มึงเลยนะ เทมเพสวายุ
Bring it on.
ความจริงแล้วกูวาดน้องวายุ
เนี่ยกูว่าน่ารักใช่ไหม น่ารักนะทุกคนในเกมละ
มันจะน่ารักกว่าอาวังวะ
ไอสัตว์อาหวังน่ารักหน่อยเว้ยไอ้ที่ไหม แต่จริงกูก็เกลียดมันเลยอาหวังไงมันแบบมันโหดไง พอมันโหดปุ๊บกูเลยเกลียดมัน เหมือนเครื่องบินนะ พอโหดแล้วกูไม่เล่นกูก็เกลียดมันไง
<laughs> โหด่านนี้แม่งคงจะไม่เหมาะกับพิชัดกันแล้วนะ
เฮียด่านนี้แม่ง shotgun แม่งโคตรนั้น โคตรไม่
แต่กูมุ่งมั่นแน่วแน่เว้ย
เดี๋ยวกูจะเล่น อ่ะเดี๋ยวกูเล่นแค่ตาเดียวเว้ย เอาไปลองดูแบบ
กูจะเป็น shotgun boy
ดูก่อนชึบ เดี๋ยวเล่น อูรุเหมือนเดิมด้วย แม่ง shotgun ไปแม่ง
กูจะเป็น shorty เว้ย มึง เดี๋ยวกูขึ้นรถถังมาเดี๋ยวถ้าเกิดกูไม่ไหวจริงไประเบิดรถถังเล่นนี่อ่ะ
เนี่ยมันคือรถถังมึงจริงๆมันนะพอแบบรถถังมันใกล้พังมันก็ลงไปขว้างระเบิดใส่มันขว้าง
เออ
C4 ใส่มันเหมือนที่กูทำมาครับถ้ากูใกล้ใกล้พังกูก็ลงไปยิงมัน
มาละมาละมาละ
อารมณ์แบบให้ไม่ให้มันตั้งตัวไงตอนแรกเอ้ยมันจะกูจะชนะแล้วแต่แม่งกูลงมายิงมัน เราต้องหลอกศัตรูเว้ย
อาหวังวีรช็อตกันเว้ย กูขึ้นรถมึงอะ
มันอยู่ไหน
อยู่ไหนวะ
อยู่เอ
มึงจะไปอ่ะมึง เฮ้ยกูรู้สึกว่า skill อาหวังมัน ไม่อะก็ cooldown เท่าเดิมเนอะไม่ลด cooldown
มาเดี๋ยวกูจะขับไปใกล้ๆปุ๊บกูยิงมันเว้ยเดี๋ยวกูขับไปใกล้ๆพอขับไปใกล้ๆปุ๊บมึงก็โดดลงไป
ไป
C4 มันเลย
เออ
จำแผนนะอันนี้ formation 220
เข้าปะทะกับศัตรูก่อน เฮ้ย
ยัง
มึงยิงอะไรวะ
กูไม่ได้ยิงเนี่ยใครยิงวะ โอ้ยมีคนหนึ่งแม่งขึ้นมา
ใครยิงวะยิงรถเพื่อนตัวเองเลยครับ
มีคนหนึ่งไอ้อะไรยิส
เหี้ย เฮ้ยปกติรถถังทีมมันต้องขึ้นมาแล้วนะเว้ยทำไมวะ
กูว่าทีมมันไม่รีบรถถัง
เออ
ไม่อ๋อเพื่อนเราเนี่ยเพื่อนเราแม่งโดนยิงจะพังเลยเพื่อนเราน่าจะจัดการไปเมื่อกี้
หวานหมูดินะ
ไปโอ
เฮ้ย
เล็งมันเล็งมัน เฮ้ยในบ้านนี่เออยิงมันยิงมัน
ยังไม่มีสัตว์
มันจะเนี่ยมันจะพุ่งมา
ออกมาแล้ว
มันจะแวบมามึงเล็งมันเอ้ยเชี่ย อยู่ไหนวะ
ข้างบนข้าง บนนั้นปะ
ไม่รู้ว่าไอ้กูไป จุดอื่นดีกว่า
เฮ้ยเกือบตายเกือบตาย
โอ้
ไปซ่อมรถก่อนซ่อมรถก่อน เออ โอ้ยรถทีมเราแม่งมากันเป็นขบวนเลยสัตว์ ไปอีมันไปอีมัน
โอ้ด้านหน้าด้านหน้า
เฮ้ยมาแล้ว เกือบแตกเกือบแตกรถเกือบแตก
แต่
เออ
ไม่มีคำว่าเกือบแตกไอ้เหี้ยมี RPG ไม่เป็นไรเราลงไปที่จุด ไอ้เหี้ยยิงมันยิงมัน
เฮ้ย
เออ
นี่อะไรเนี่ยเอา <laughs> กระเด็นเลยเนี่ย
เนี่ย มีที่มันซ่อมรถเหรอด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า
ไหนวะ ไม่เคยยิงหรอวะ
ใครยิงวะ ไม่รู้อะ ใครยิง เพื่อนไอ้สัส
ทีมมันไม่เล่น เล่น RPG ก็ซวยเลย
มึงยิงทำไม มีดิมันอยู่บนนั่นไงนั่นไงเอ้ยบนหลังบนเขาบนเขาไอ้สัส
ไหนวะ
นั่นไงกูยิงไปมันอยู่ในพุ่มไม้
ปล่อยไล่ละ
โอ้โห เฮ้ยด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าด้าน
เรื่องมัน ทำอะไรเราได้วะ
หน้าพี่มืดพี่มืดพี่มืด
มันอยู่ไหนแล้ววะ
มันทำอะไรของมันวะทำไมมันถึงทำตัวแบบนี้วะ
<laughs> ทำตัวเป็นบอท เฮ้ยพีหนึ่งพีสองโดนอีกแล้วเหี้ย
มัน
เฮ้ยนั่นไงที่รักษารถถังอะ
แต่มันจะอยู่นิ่งไงดิ ไม่เป็นไรอะ กูรักษาด้วย skill นะ มีสองเป็นไงมีสอง
เฮ้ย
เนี่ยเต็มร้อยแล้ว
ยึด
มันจะเข้าไปไหม
เฮ้ยอยู่เนี่ยแหละเราป้องกันรถถังไว้
ตรงนี้เหรอ
เออ
มึงมั่นใจเหรอ
จะเข้าไปข้างในเนี่ย เข้าไปข้างในเดี๋ยวเราเป็นเป้าหมายนะเว้ย เราเข้าไปข้างในดีกว่า ลูกผู้ชายแล้วไปเข้าไปข้างในดิ
เฮ้ยไหนไง
อุ้ยอันนี้ล่าง
มึงด้านนอกด้านในมึงเป็นเป้าหมายอยู่
เออ
<laughs> ด้านบนบนหลังคาบนรถบนรถ
อยู่ด้านบนนี้อ่ะ อยู่มันดิ เออตายเลยเยอะ
ตายตายตาย เดี๋ยวไปซ่อมไป มา ด้านหน้าด้านหน้าชนมัน เออ
ไหนวะ
<laughs> บนหน้าบนหน้า มามามา ไอ้ตรงไหนแม่ง
เฮ้ยข้างในก็มี เฮ้ยโดนล็อก
มีคนล็อก
ล็อกไงวะ
ไอ้นั่นไงไอ้ลูน่าไอ้ดีคอนแม่งล็อกไอ้ ดูดิมีศัตรูที่ไหน
ไอ้เหี้ยแต้มชิวๆไปแต่ทีมันไม่เอาเหี้ยมาเล่นเลย
ไหนศัตรูอยู่ไหนวะ
กูไม่เห็นด้วยกัน
โอ้ด้านบนโอมด้านบนบนหลังคาบนหลังคาบนหลังคาตรงนี้
เฮ้ย ไหนวะ
แม่งมีพี่มืด
ไม่ได้ละ
พี่มืดเนี่ย
ไม่ใช่นี่หว่า
พี่มืดตรงนี้ตรงนี้เนี่ยแม่งพี่มืดแม่งอยู่
กูเห็นวะ
มันหลบอยู่ไอ้สัสแม่งเมื่อกี้แม่งจะมายิงแต่ยิงไม่โดน ตรง B2 ก็มีโอม B2 ก็มี
ไอ้กระสุน
B2 แม่ง
กูกระสุนมันกูดาวนานว่ะ ไม่อยากยิงมั่วซั่วว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมีใครยิงวะ
เฮ้ย B2 B2 B2
อ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อน ไป C อ่ะไป C เดี๋ยว
เหี้ยบุกซีเดี๋ยวไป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 
C รถเข้าไปได้อะ เฮ้ยโอ้คนเต็ม
เฮ้ยนั่นนั่นนั่น เต็มเลยเต็มเลย
กูต้องยิงพังให้อันนี้เว้ยต้องยิงพังกำแพงเข้าไป
เฮ้ยแม่งมาแล้ว อะไรวะ อะไรของมึงอะไรของมึง เฮ้ยปืนโคตรเบาเลยเอ้า
เฮ้ยใครยิงใครยิง รถถังศัตรูอ๋อพี่มืดไอ้สัส
พี่มืดพี่มืด
ไหน
อยู่ไหนแล้ววะ
โอ้ เต็มเลยผมเต็มเลย
นี่ไล่ไล่ละ
ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ด้านบนด้านบนยิงโอมโอมลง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 
เชี่ยคนกูแตกไอ้เหี้ย กูแตกตลอดเลยไอ้สัส
สกิลมึงยัง เออกูแค่แก้แค้นมึงละ
แม่งเอ้ย ไปบีกูไปบี เออสัตว์โดน วิช็อตกันกู เออ แม่งโดนกูวิช็อตกันว่ะ
เฮ้ยโอมโคตรเห
โอ้ โอ้ยเหี้ยเอ้ย
มือนบอทเลยวะ
เฮ้ยแต่มันก็ไม่บอดนะเว้ยถ้ามึงมาปีหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยไม่บอทละเออ เมื่อกี้แบบเมื่อกี้คือมันอยู่เล็บไปชิดกันสองสามคนยิงกูไม่รู้สักคน
ไอ้เหี้ย
กูแม่งเข้ามาโง่ๆตรงจุดเซีย
เนี่ย
มา
มึงไปมีประมาทมันนะครับ
B2 B2
มันจะเอาจริงแล้วเว้ย เฮ้ย
เชี่ย ด้านไหนตรงไหนตรงไหนเนี่ยใครยิงกูวะ เฮ้ยไอสัตว์ ไอเหี้ย sniper ตรงจุด C เหรอ แม่งขึ้นหลังคา
เฮ้ยมึงโดนอะไรเนี่ย
sniper เหี้ยจุด C
โอ้ยเหี้ยเอาหวังวิช็อตกันกูไปไม่รอด
รถถังใครวะถังเพื่อน
หรือมันจะเป็นลูกซองคนวะ
เฮ้ยลูกสองกลเหมาะกว่าเนี่ย
เออแม่งยิงไม่ค่อยโดนเลยวะเมื่อกี้แม่ง มาละ
กูว่ากูขึ้นไปยิงบนหลังคาดีกว่า
เฮียเลยแม่ง หมอมาคานมาชุบไอ้เหี้ย บุกไปเลยบร
ไอ้เหี้ยโอมตรงหอคอยมี sniper ไอ้สัตว์ ไอ้ที่มึงชอบไปอยู่อะ <laughs> มีคนไปอยู่แทนมึงอะตรง
ไหนวะ
B1 อะหอคอย B1 อะ เฮ้ยรถถังมันกำลังมาแล้วอะ
เฮียกูบุกเข้ามาแล้วไอ้เฮีย
ไหนไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกูบุกด้วย เชี่ยรถถังมันมา
เอา
รถถังแม่งอยู่ B1 ไอ้สัตว์ รถล่ารถถัง อ๋อแตกอะ กู B2 ละ B2 ละ
กูอยู่ปีสองกูอยู่ปีสองยึดอยู่
มาสนับสนุนเครื่องไปสนับสนุน เดี๋ยวศัตรูอยู่ไหนวะ ศัตรูฝั่งนั้นฝั่งนั้น
อืม
โอ้ไอ้เหี้ยกูรู้แม่งกูรู้ด้านล่าง ไอ้เหี้ยแม่งยิงเอาไปยิงอัดหน้ากูแต่ไม่โดน <laughs> โอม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 
คนกูระหว่างวิสัททัน อุ้ย
กูรู้ไม่ยิง <laughs> อันติอัดหน้ากูโดนเสา
มาแล้ว
เหี้ยมึงลงไปบู๊เหรอนะ
อู้เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย อุ้ยไอ้เฮียแม่งเข้ามาแล้ว
เข้ามาเลยอะกู
วนป้องกันไว้เหนียวไว้เหนียวไว้กูจะไปเกิดที่มึง
มาเกิดที่กู เกิดมาเกิด
กำลังจะเกิดกำลังจะเกิดเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูรู้มึงเป็นศัตรูแล้ว ไอ้เหี้ยมัน อะ
วนไปไงวะ
โอม กูโดนยิงเนี่ย
มาแล้วไอ้เหี้ย
มันจะ
ทำเหี้ยอะไรสัตว์
ชุบเนี่ย ศัตรูอยู่ฝั่งนั้นโอม
อุ้ยกูโดนกูโดนกูโดนยิง
หมอบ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  ศัตรูมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ลูกซองมันยิงไม่ถึง
เดี๋ยวมันจะขึ้นมาแล้ว กูสามารถได้ โดนกูเลยไอ้เหี้ยไอ้หวังไอ้สัตว์
ใครอยู่กูวะเนี่ย
แม็กมันน้อยว่ะลูกซองกลอ่ะถ้ามันเยอะกว่านี้หน่อยนี่เฟี้ยวเลย
ก็แม็กห้าแม็กอันนั้นไงแม็ก20นัดไอ้เหี้ย มันมีอยู่ที่กูใส่
เหรอวะ
หรือมันมีแม็กดำอะแม็กเท่าไหร่25นัดมั้ง
เดี๋ยวกูต้องไปหามาใส่แล้ววะ
20หรือเท่าไหร่อะ
อุ้ยเฮียอะไรวะน่ะ
เชี่ย
โกโก้โก้ เฮียเอ้ย
เหี้ย ชิด
โอ้
เชี่ยมันเอา B1 B2 มาได้วะ
ไอ้เฮียกูแตก
มันเอากล้วยหอมจอมชนเราไปได้
เฮียอะไรวะ
B1 B2 ไง
กูเหรอจบโซนเลยสัส จะต้องเล่นปืนอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย It's time to CI
โอ้ปืนเฮียได้ไม่ลูกซองไอ้ด่านนี้แม่งระยะ
มา
แม่งไม่เหมาะลูกซองไอ้สัสไม่ใช่คนเต็ม
เหี้ยเอ้ยเต็มเลย
ไอสัตว์แม่ง ABC แม่งดูหมดแล้วว่ะไม่ใช่แค่กล้วยหอมแล้วสัส
เหี้ยเอ้ยกล้วยหอมจริง อะไรวะเนี่ย
เฮียแม่งจะมายิงรถถังรถถังยิง มันเปิด skill นี่หว่า
กล้วยหอมมัน
รถถังมันมาแล้วว่ะ
เราไปกูลองบุกไป แล้วบุกไปแล้วไปกล้วยหอมมันดิ
รถถังมันทำแล้วเนี่ย รถถังมาให้โดนยิงฟรี ไอ้เหี้ยรถถังแม่งมาเป็นเป้านิ่งให้ยิงให้ศัตรูยิงฟรีเนี่ย
กูโดนอะไรไหมเนี่ย โอ้ยเหี้ยเฮ้ย เหี้ยมงอยู่ทางนั้นได้ไงวะ
กูไปขึ้นเกิดรถถังเนี่ยแล้วมันไปให้ยิงฟรีกูเลยลงมันมา มันแบบ
มาแล้วมาแล้ว
ไปอยู่บนเนินน่ะ อยู่บนเนินให้เขายิงฟรีอ่ะโคตรเหี้ย
แต่แม่ง
เนี่ยโอมขึ้นมาขึ้นมากู
มาแล้วมาแล้ว
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วกูจะปิดประตู มึงไม่ขึ้นมากูปิดประตูด้วย
คือประตูเหี้ยอะไรวะ
นี่มีประตูไหม
อ๋อ
บันไดมีประตูอ่ะ
เอ๊ะได้ชิวๆเลยวะ
เอา B1 ต่อ B1 ต่อเฮ้ยมาหนึ่งคนมาหนึ่งคน
เฮ้ย
ฝั่งนั้นนะ
เออ น่าจะฝั่งนี้ว่ะนั่นไง
แตกหนึ่ง มึงอะไรวะตุ้มๆที่มึง เฮ้ยมีคนมาคน
อ่ะ
ผมด้านหน้า
ปืนระเบิด
ตรง B1 ตรง B1 ศัตรูมันมาจาก B1 มาเดี๋ยวกูไปบู๊ละกูไปบู๊ละ
อะไรอะไรละ
กูจะเอา B1 คืนเนี่ย เพราะ B2 ต้องการ B1
เอ๊ะกระโดดไปเลย
มาเอา B1 เคลียร์ B1 เคลียร์ศัตรูไม่มี B1 กินฟรีว่ะ
อุ้ย มี อยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลัง พี่แม่งเต็มเลยสัตว์ทางนั้นน่ะ
มายึดฟรีกัน ไหนไอ้ตรงหอคอยอ่ะ
เออ
มันมาวางจุดเกิดตรงนั้นเนี่ยเห็นโอ้โห โหเต็มเลย เชี่ยกูโดน
ออกไว้มาตรการครับ
เอ้ย sniper ว่ะ เชี่ย sniper ตรง B2 ไอ้สัตว์ไอ้ตรง B2 ไหน
มาแล้ว
โอมตรง B2 มี sniper เว้ยระวัง
จะตายกันหมดแล้วมั้ง มีเหรอเดี๋ยวกูขึ้นไปหามัน
ไม่บนตึกไม่ใช่หอคอย
เออเดี๋ยวกูจะไปหามันเนี่ย
อ๋อมันไปยิงมันนะ เอ้ยเดี๋ยวกูเอาวางจุดเกิดตรงนี้ดีกว่าเนี่ยวะวางจุดเกิด
เออ ไหนวะ
เฮ้ยวางจุดเกิดบนหอคอยดีกว่าจุดเกิดใหญ่อะ
เฮ้ยกูไม่เห็นมันเลยอ่ะ
มันน่าลงเนี่ยแต่กูจะวางจุดเกิดใหญ่ตรงหอคอยอยู่ ไหน
เฮ้ยกูค้างตรงนี้ละกูจะมายิงตรงนี้เอา
บอกเลยเฮียผลล่มเฮียกูจะทำให้ เนี่ยกำเนิดผลล่มไอ้สัตว์
เฮ้ยมันไม่อยู่ตรงนี้ตึกนั้นวะ
ไหนวะ ไหนยิงไว้
เออตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
แต่กูบินไปหามัน
เออตรงนั้นตรงนั้นเดี๋ยวดิ ยิงมันอยู่กูยิงช่วยอยู่
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแม่งโดดลงไปข้างล่างไอ้เหี้ยเฮ้ยตายแล้วตายแล้ว
ตายละ ไอ้เหี้ยวิ่งโดดหนี
กูสนับสนุนจากเลนบนด้วย
เนี่ย กูวางจุดเกิดใจละไม่ต้องกลัวอะไรเฮ้ยกูยิงมดตรงนี้ดีกว่า
เฮ้ย
โอ้โหมดเต็มเลยตรงนี้
เยอะมันเยอะมันเต็มเลย
อุ้ยใช่ sniper ไอ้สัตว์มดถือ
ไหนวะ
sniper
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูโดนละ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนมดสไนสัตว์
เนี่ยจุดเกิดกูขายดียังวะแป๊บเดียวหมดแล้วนี่
เอส ไปบวกมันไปบวกมันต่อ อุ้ยเฮียกูโดนเลยเนี่ย ซีป่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งจุดเกิดไอ้สัตว์แม่งวางจุดเกิดตรงนี้ จุดเกิดกูไม่ขายโคตรดีอะ
มาจุ
แป๊บเดียวหมดเลย
ไหนว่าจุดเกิดกูไอดีมั้งแล้วปะ
มึงวางตรงแบบจุดที่คน อยากมาเนี่ยอย่างกูวางตรงหอคอยอะคนอยากมาเต็มอะ
ตอน ตอนนี้
ตรงนี้ที่แบบปลอดภัยแล้วแบบคนอยากมาอ่ะ
เดี๋ยวคนมาแน่น
มึงวางไหนไอ้เหี้ยวางจุดซีนั่นเหรอ
เออ มีแต่คนอยากมาแน่นอนตรงนี้
ไอ้เหี้ยแต่ไม่อันตรายชิบหายไอ้เวน
อุ้ยนั่นไงล่ะอันตรายกูตายเลย
ไอ้เวน
เฮ้ยเลย
แล้วมันไปเกิด ไหนวะมันมาที่จุดเกิดนะ ไอ้เหี้ยมันดักจุดเกิดมึงเลยไอ้เหี้ยมันไม่พังทิ้งไอ้สัตว์
กูมา ได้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 
ไอ้เหี้ยมันไม่พังทิ้งไงมันดักรอไอ้
มันพังไม่ได้เว้ย
พังได้ไอ้แต่มันไม่พังไอ้สัตว์
จุดเกิดกู
มันจะดักรอยิงมึง
จุดเกิดกูเหนียวแน่น
<laughs> มันจะดักรอยิงไอ้สัตว์ เฮ้ยศัตรู รถถัง
เออ
แตกแล้วโอเคสวย
บีสองบีสอง
มาเราต้องแก้แค้น V2 เหี้ย
บีสองคืนบีสองคืน
แล้วกูเข้าไปได้เอาเข้าได้ โอ้ยเหี้ยอะไรวะ เชี่ยอยู่ไหนวะ
เฮียโอ้ย
โอ้มันอยู่ทางซ้ายมือซ้ายมือ
เฮียตายสัตว์ เออ
ไอ้สัตว์มึงจะมาดักยิงจุดเกิดเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยกูว่ามันรู้ทันเนี่ย
กูตายกูตายเห็นจุดเกิดมาแล้วไอ้เหี้ย
มันรู้ทันไอ้เหี้ยนี้มันต้องมีคนมาดักจุดเกิดกูไม่งั้นขึ้นมายิง
กูยิงมันทิ้งช้าไปดิ Let's go let's go bro อุ้ยมันมาแล้วกูเห็นแล้ว
รถถังมา
โดนโดนกู
แตก
แตกไอ้เหี้ย
เอซีโฟอ่ะ
เออ กูคนเดียวพังรถถังเลยเฮียโดนซีโฟเอาหวังกูสัตว์กูสละชีพเว้ย
ไอ้สัตว์ M7 โดนฆ่ากู
เฮ้ย เอาไอ้สัตว์หมอทีมกูนี่หว่า
ไอ้เหี้ยเอา C4 แตะตัวแล้ววิ่งเข้าไปได้ไอ้เหี้ย
อุ้ย
ไอ้เชี่ยรถถังมารัวๆเลยว่ะไอ้สัตว์โอม
เออดิอุ้ยไอ้เหี้ยกูโดนอะไรวะไอ้สัตว์รถถังอืมได้
มันมารัวๆเลยไอ้สัตว์
ได้ได้ได้กูมากูมากูมา กูเองคนกูเองกูเองกูเอง
ไอ้เหี้ยจรวด
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
ไอ้สัตว์มีคนยิงจรวด
บอท มันเริ่มเหิมเกิมว่ะ
ไอ้เหี้ยบอทระดับ
ไหนวะ
hard ว่ะ
เฮ้ยรถถังมันอยู่ไหนแล้ววะ
อยู่ตรง B1 เมื่อกี้แต่มันหายไปไหนวะ B1 B1 อยู่ที่
หายไปแล้วหายไปแล้ววะ
B1 ไอ้เหี้ยอยู่หลังคาด้วยมี ไม่หายเหี้ยอยู่ B1 ไอ้สัส
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
มึงพุ่งเข้าไปพุ่งเข้าไป เข้าไปฮายาชิ
เป็นไงโดนทิ้ง
บุ้มบายบาย
แตกไอ้เหี้ย
เฮ้ยต้องได้เหรียญนะวะ เหรียญทนรถถังต้องได้วะ
เดี๋ยวกูพังไปสองคันได้ไอ้เหี้ย เดี๋ยวหวังไอ้สัส เหี้ยเอ้ย
จุด C แม่งมองศัตรูยากว่ะ
อุ้ย
ไหนวะ
อุ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยกูโดนอะไรเนี่ย โอ้แม่งเข้ามาหาซีได้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโล
เนี่ยบีหนึ่งบีสองทำไมเราบีหนึ่งบีสองมาโดนวะ
ไม่ได้วะ
มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วว่ะแบบเนี้ย
รถถังต้องมาแล้ววะ
เออ เอาคืนโลกแม่งดิตีโต้แม่งดิ
เหมือนมันเริ่มเหิมเกิมแล้ววะ มันเริ่มไม่ใช่บอทแล้ว
มัน
มันเริ่มเป็นไอ้เชี่ย
กูมันเหิมเกิมตั้งนานแล้ววะ
พอรถถังมามันยิงกูเลยอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยกูโดนอะไรวะ ลูกซองไอ้สัตว์
ไหนซองไหน
แม่งเอาลูกซองอันนี้มาไอ้ปืนพกลูกซอง
เฮ้ยแม่งมันวิ่งวนไปมากูยิงไม่โดนเลย
ยิงดังปุ๊บ เฮ้ย
ชม
ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูโดนสัตว์
มึงทำอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย กูเดินลงไปแล้วกูโดน skill มันไอ้เหี้ยเอ้ย skill ปลดอาวุธอะแม่ง จะลงไปยิงมันซะหน่อยไอ้เวรเฮ้ยแม่งลงไว้โคตร timing เลยว่ะ
ไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้ยเหี้ยคน
มด มดลุมกูไอ้สัส เอ้ยมึงลงไปเราทำไมวะ
กูลงมาแล้วกูจัดการหมดเองคน มาแล้ว
มึงห้าววะมึงเอ้ยมดยิงปืนที่กูเนี่ย
ไหนวะคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เห็นมีมดเลยคนมดหมดแล้วมั้ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยมดอยู่ตรง B2 โอมมด B2 มด B2 มด B2 กำลังมา
เดี๋ยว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 
มด B2 มันขว้าง skill ใส่กู ขว้างเหี้ยอะไร
เวลาเวลา
นี่ตรงนี้ตรงนี้หลังบ้าน
เฮ้ยทำไมกูรู้สึกว่ากูจะโดนเฮ้ยคนอย่าเพิ่งบังกู
ไอ้เหี้ยกูโดนแล้ว
โอ้ยพ้นเชี่ยรับกูหน่อยโอเค เฮ้ยมดมดมดโคตรมด เออ เฮ้ยมดอีกอะ
มดอยู่ไหนวะ
มึงจะวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน
มดเฮ้ยกูงงว่ามดอยู่ไหนอะ มามามา
โอ้ยสัตว์
มึงเชื่อ
มึงลงล่องอีกอะ
มึงเชื่อใจกูไหม
ตายตายตาย
<laughs>
กูเชื่อมึงทุกสถานการณ์ กูตายกับมึงหลายรอบแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวไปอีต่อเว้ย
ไปอีไปอีไปอี เฮ้ยมาว่ะแต้มแม่งโคตรเยอะ
เฮ้ยนั่นน่ะ
what the fuck อุ้ย
โอ้
โอ้โห
มึงลงไปลงไปลงลงไปบ้างลงไปกู้
ไม่มาก็โอ้ยเหี้ยกูโดนชนไอ้สัตว์กูโดนชนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้ขี่ไปประจันหน้ามันเกินไอ้สัตว์
มึงเดี๋ยวไปโดนมันชนเหรอ
ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน
เออนี่ ไหนไหน ไหนอยู่ไหน
อยู่แล้ววะ เฮ้ยหายไปแล้ววะ
ไหนวะ
พังไปแล้วมั้ง
พังแล้วพังแล้วเนี่ย ไอ้ปัญหาจัง
ใช่ไหม ลงปุ๊บกูโดนชนเลยแต่กูไม่ได้ทำไปเหี้ยเลยมันขี่ชนมาได้
ไอ้ ถึงไม่โดนรถชนแล้วชนะเว้ย
แม่ง
ไอ้ เหี้ย ว่าไง เฮ้ยได้ MVP มา เฮ้ยได้ไงวะ เออต้องได้ดิแม่งยิง
เฮ้ย ระเบิดรถถังขนาดนั้นเนี่ย
รถถังไปกี่คันวะ
เฮียมึงดูแต้มกูดิเหรียญกูอะไรวะเนี่ย
เหรียญเต็มเหรียญเต็มอกไอ้สัส
ระเบิดรถถังแต่
ระเบิดรถถังเผากระท่อม
เดี๋ยวแปะC4สองนัดแล้วก็ยิงไอ้โฟสิบไมล์มันก็ดีดีว่ะ
เชดบวก18เออมันต้องใส่คอมโบใช่ไหมเพราะซีโฟเดียวแม่งพังไม่ได้เลย
ไม่งั้นพังไอ้เหี้ย